สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel ก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ เป็นบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้า แต่เป็นแม่หมอคนเดิมนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนหรือเมถุน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งจะส่งทั้งผลดีและต้องระมัดระวังต่อ ห้า ลัคนาราศีต่อไปนี้นะคะ ลัคนาราศีมีน มังกร กัน แล้วก็ลัคนาราศีพิจิก กรกฎ ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวที่ครองราศีสิงห์ธาตุไฟ เพศชายหมายถึงหัวหน้าความเป็นใหญ่ หรือบุคคลระดับหัวหน้าต่างๆ พวกนายกบิดาสามีที่ทำการรัฐบาล เป็นการถือตัวความหยิ่ง การเอาแต่ใจไม่ยอมเป็นรองใครชอบยศศักดิ์ชื่อเสียงเกียรติยศ รูปร่างก็จะเป็นลักษณะสันทัด อกผายไหล่ผึ่ง ผมหยักโศก ตาคม หน้ามน ผิวดำแดง ซึ่งลัคนาที่ต้องระมัดระวังมีห้าลัคนาราศี ซึ่งมันจะส่งทั้งผลดีและผลเสียให้กับชาวลัคนาราศีต่อไปนี้นะคะ เริ่มที่ลัคนาราศีมีน ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพเรือนอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สิน ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึงประมาณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวอาทิตย์อริเข้าสู่พันธุราศีมิถุน พันธุหมายถึงครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ ถ้าพูดในทางผลดีก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนอาจจะสร้างทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะด้วยการผ่อนชำระซื้อบ้านด้วยการเข้าธนาคารซื้อรถยนต์การ เข้าบริษัทไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของ การติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของบุตรหลานบริวาร ในเรื่องของความเจ็บป่วย แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนั้น จะมีตำแหน่งราชาโชคถึงสามดวงด้วยกัน ก็คือดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นภพเรือนอริ แล้วก็ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพสัจจะและก็เป็นภพมรณะ เข้าสู่ราศีกรกฎในภพปุตตะ หนึ่งเดือนเต็มตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคมจนถึง สามสิบ มิถุนา ส่วนอีกเอ่อดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตัวตนตนุรักษ์และก็เป็นกรรมการงาน ก็เข้าสู่ราศีเมษในเรือนกระดุมพระนะคะ เล็งอยู่กับมรณะ ก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีนั้นได้เข้าสู่เรือนการเงิน เล็งกับมรณะหมายถึงอาจจะทำงานลักษณะของออนไลน์ หรือการเดินทาง หรืออาจจะได้รับมรดก ตัวตนได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานก็ราชาโชค การติดต่อสื่อสารก็ราชาโชคพี่น้องเพื่อนฝูงราชาโชคออนไลน์ราชาโชคเข้าสู่ปุตตะการได้เริ่มอะไรใหม่ๆจนถึงสามสิบมิถุนายน ช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีถ้าพูดถึงดีดีกว่านะคะดีกว่า ต้องระมัดระวังนิดเดียวเกี่ยวกับเรื่องของ การมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งการ ขัดแย้งแต่ถ้าแค่เคล็ดด้วยการที่ สร้างบ้านสร้างทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะด้วยการก่อหนี้ผูกพันก็จะเป็นการแก้ปัญหาหรืออาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยแต่ถ้าแก้เคล็ดโดยการเดินทางหรือการทำบุญด้วยการบริจาคให้กับผู้ป่วยโรงพยาบาลสงฆ์หรือการปล่อยปลาหน้าเขียงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างดีนะคะก็ขอให้มีความโชคดีมี การเงินที่มาจากการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเพราะว่าดาว ดาวพระราหูซึ่งเป็นภพวินาศนะก็ไปอยู่ในราศีเมษในเรือนกระดุมพระเล็งกับมรณะซึ่งเป็นงานออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้มาจากการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลแล้วก็ดาวมฤตยูในไปอยู่ในภพศาสตร์ช้าการติดต่อสื่อสารการทำในโลกของโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้มาซึ่งการเงินลาภผลจากเรื่องของการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นเรื่องอยู่เบื้องหลังเรื่องติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนส่วนลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีมังกรซึ่งลัคนาราศีมังกรนั้นดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นภพมรณะ มรณะหมายถึงความเจ็บป่วยความ มรดกการเดินทางการที่อาจจะทำงานเป็นเคสเคสเป็นชิ้นงานไปจบเป็นเรื่องๆไปนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สิน เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคไปหนึ่งเดือนเต็มดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวที่เดินปกติไม่มีการเดินวิปริตนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการที่ จะก่อเกิดเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรให้ระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะมีการเดินทางและก่อเกิดเรื่องของปัญหาอุปสรรคแต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสัตชะและดาววินาศนะก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพปันธุเล็งกับกัมมะแล้วดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพปุตตะและก็เป็นภพกัมมะก็ย้ายเข้าสู่ปัตตนิคู่ครองคนรักได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยตั้งแต่สามสิบพฤษภาจนถึงสามสิบมิถุนาแล้วดาวพฤหัสบดีก็ได้ราชาโชคหนึ่งปีเต็มนะคะเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของความโชคดีมากกว่าในช่วงจังหวะ ของปีนี้ในเรื่องของการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัวการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล และเรื่องของการเงินก็อาจจะมาจากเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนเป็นส่วนมาก ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคในเรือนของ อาริปัญหาอุปสรรคเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามเป็นแค่ช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นแต่เรื่องดีๆก็อาจจะมาทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความที่อาจจะ ต้องไม่มีความเกรงกลัวหรือหวั่นเกรงในเรื่องต่างๆนะคะสามารถแก้ไขปัญหาหรือผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตต้องอยู่ที่ดวงดาวของแต่ละคนด้วยนะคะ สำหรับลัคนาราศีกันนั้นดาวอาทิตย์เป็นดาววินาศนะเข้าสู่เมถุนในภพกัมมะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนความสูญเสียความสูญสิ้นก็อาจจะเป็นการที่สร้างความเดือดร้อนในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีกันพระดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคอาจจะมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายแต่ถ้าพูดในทางที่ดีก็หมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีกันต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นการอยู่เบื้องหลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลถึงจะก่อเกิดเรื่องของความเป็นโชคลาภการเงินที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกันเพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพสุภะและก็เป็นภพกดุมภะก็ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะมาตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ไม่ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยและอยู่คู่กับดาว อังคารซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่กันนะคะทำให้มีเรื่องของการที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียการติดต่อสื่อสารในโลกของ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เกิดซึ่งลาภผลการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างดีและอีกอย่างดาวราชาโชคนั้นมีทั้งหมดสามดวงด้วยกันอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเป็นปัตตนิคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนแล้วก็เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะเข้าสู่ราศี เมษในเรือนมรณะเล็งกับกระดุมพระเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้มีเรื่องของการที่อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์กับครอบครัวก็เกิดเรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันได้ตำแหน่งราชาโชคถึงสามดวงเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์เป็นดาววินาศนะก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องความเดือดร้อนเรื่องความเสียหายไว้ด้วยอย่างไรก็ตามก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคและก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสำหรับลัคนาราศีกันส่วนลัคนาราศีสุดท้ายใน คลิปนี้ก็ได้แก่ลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งลัคนาราศีกรกฎนั้นดาวอาทิตย์ก็เป็นภพเรือนกระดุมพระซึ่งกระดุมพระหมายถึงการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีกรกฎย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในภพเรือนวินาศนะซึ่งวินาศนะหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้นความเสียหายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลความเดือดร้อนเมื่อกระดุมพระการเงินเข้าสู่วินาศนะก็แสดงว่าการเงินอาจจะมีความเสียหายอาจจะมีความเดือดร้อนอาจจะมีเรื่องของการติดขัดอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่มากมายและก็ไม่เพียงพอในการใช้จ่ายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยังมีตัวช่วยอีก สองสาม ดวงที่เป็นราชาโชคราชาโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎได้แก่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นลาภะและก็พันธุนั้นก็เข้าทับตัวทับตนตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพสุภะและก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคก็เข้าสู่กัมมะ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งปีเต็มเล็งอยู่กับภพพันธุเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีเรื่องของการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก่อเกิดซึ่งลาภผลแล้วก็ก่อเกิดซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเงินอาจจะมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยแต่โชคลาภก็อาจจะได้ด้วยสำหรับคนที่มีบุญบารมีเพราะว่าบุญบารมีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันต้องไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะดาวมฤตยูนั้นเข้าสู่เรือนลาภะเป็นเวลาเจ็ดปีเต็มตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปอยู่ในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นคนที่มีบุญวาสนามีดวงดีๆก็อาจจะได้โชคลาภได้รับผลก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบก็เป็นไปได้ด้วยส่วนคนที่ไม่มีโชคลาภก็อาจจะเป็นเพราะบุญบารมีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรือในช่วงจังหวะเจ็ดปีนี้ก็อาจจะมีจังหวะที่อาจจะได้โชคลาภแต่จะได้มากน้อยแค่ไหนนั้นอยู่ที่พื้นดวงดาวเดิมของแต่ละคนด้วยก็ขอให้ทุกลัคนาราศีจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขในทุกๆเรื่องสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ